สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่คือเก่าครับ ก็เลยสิพามาเบิงสระน้ำนะครับเนาะที่ผมเคยลงคลิปไปช่วงหน้าฝนครับน้ำเต็ม แต่ตอนนี้เข้าหน้าแล้งนะครับเนาะเข้าหน้าแล้งน้ำก็บกเบิดแล้วครับ เบิ่งที่ละครับ เห็นแต่หุ่นไลกาผมหุ่นหุ่นไลกานี่เฮ็ดไว้สำหรับไล่นกนะครับเนาะพอดีปลาน้ำขอดลง นกก็มาหากินปลาผมผมก็เลยเฮ็ดหุ่นไลกาไว้ก็บ่ได้ผลนะครับเพิ่นก็บ่ย้าน <laughs> เพิ่นก็มาคือเก่าเดี๋ยวผมสิพายางลงไปเบิ่งนี่ครับบรรยากาศหน้าแล้งนะครับเนาะก็สิประมาณนี้หกคือเก่าครับข้างๆสระน้ำผมก็หกคือเก่าไข่แน่แต่มีต้นไม้นี่นะครับพอได้บังแดดได้ครับเบิ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาลงไปยางเบิ่งปลาครับที่ผมเลี้ยงนะครับเนาะว่ามันมีหน่อยมีหลายส่ำใดแต่ว่าก็เบิ่งบ่ได้หรอกครับว่าหน่อยหลายส่ำใด <laughs> เพราะเห็นเพิ่นอยู่ในน้ำน้ำกำลังขอดนะครับเนาะกำลังแห้งลง เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งนี่ครับแห้งแต่ถ้าแม่นฤดูฝนนี่ก็สิท่วมหัวแล้วครับเนาะน้ำนี่เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในสระจากฟังเบิ่งผมสิพาให้เบิ่งฟังนี่ครับ ฟังสระน้ำผมแห้งเบิดแล้วหกพร้อม <laughs> นี่ครับ มีกงไม้ที่ผมปลูกไว้ครับ นี่ครับต้นมะม่วงต้นกกย่างต้นประดูพะยุงมะค่าโมงปลูกไว้ข้างๆรอบสระน้ำนะครับเนาะนี่นี่น้ำน้ำเหลือซ้ำนี่ครับ จากน้ำได้หลายตอนนี้หนาแรงนะครับเนาะบักหอยที่ผมปล่อยเลี้ยงไว้นี่ครับเมืองตี้ครับนี่ หอยขมนี่ ผมว่านกมาจิกกินเบิดครับนี่เมืองตี้แหละครับ นกมาจิกกินหอยผมเบิดเลย นี่ครับ นี่ปลาเพิ่นคิดว่าปลาเพิ่นมาหาหม่องอยู่นี่น้ำมันเริ่มแห้งเริ่มขอดลงนะครับเนาะนี่น้ำมันก็เหลือบ่หลายนี่นะครับก็เลยเอาไม้มาเป็นเหอะไว้นะครับนะกันนกมากินเพิ่นปลาเดี๋ยวมือจับผมสิทายอีกทีนึงครับ มือจับปลาเพื่อให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันนะครับเนาะในการจับปลาปลาขอน <laughs> นี่ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ